สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระ บารมีของพี่ธรรมนูญนะคะ ตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ เพราะว่า FC บอกว่าไม่ให้ขาดหายไปจากจอนะคะ หายไม่ได้ตอนนี้มี FC ที่ให้กำลังใจพี่นุนเยอะมาก อ่ะพี่นุนควรภูมิใจ
สวัสดีครับท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมบารมี ศูนย์ผมอยู่ที่ตำบล ศูนย์ผมอยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบินตำบลวังตะกู
ค่ะ เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
ค่ะ
ตำบลวังตะกูนะจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จ พิมพ์โบราณ เนื้อ ค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลนะสวยมากนะครับสิ่งนี้
อันนี้เป็นเนื้อโบราณใช่ไหมคะพี่
นะ ครับ เป็นพระที่อธิษฐานจิตด้วยเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ
ค่ะ พิมพ์ใหญ่เนื้อโบราณ
ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม นะพุทธคุณก็เต็มเปี่ยม นะครับกายภาพความเก่าของเนื้อพระก็เป็นธรรมชาตินะสวยงดงามตระการตามากครับองค์ที่หนึ่งครับ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างครับ อันนั้นดูด้านหลังแล้วนะ ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ ครับ อ่ะต่อไปเป็นองค์ที่สอง สวยมากครับสวยงดงามมากครับตระการตามากนะครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม นะใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เลยนะครับดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ อะไรมันสวยอย่างนี้ครับ จึงเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาครอบครองกันนะครับ
ชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
แพ็คเลยครับ องค์ต่อไปครับเป็นองค์ที่สามนะครับ
ค่ะ
เป็นพระที่ สวยจริงๆครับ
ค่ะ
องค์ที่สามดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ สวยจริงๆครับต่อไปเป็นองค์ที่
สี่ค่ะ
สี่ครับองค์ที่สี่นี่ก็สวยมากนะครับเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม
ค่ะ
นะจึงเปิดโอกาสให้ท่านได้มาครอบครองกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะพระเลือกเจ้าของนะครับ พระนี่เลือกเจ้าของนะครับ
อันนี้เลือกเจ้าของนะคะใครเป็นเจ้าของถึงจะได้ขึ้นคอนะคะ
ครับ ครับอันนี้องค์ที่เท่าไหร่แล้ว
องค์ที่สี่ค่ะ
ต่อไปเป็นองค์ที่ห้าครับ
ค่ะ
นะพระ อะไรมันสวยอย่างนี้ครับองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั้นก็สวยงดงามมากแล้วครับมาเจอองค์ที่ห้ายิ่งสวยใหญ่ครับสวยจริงๆครับสวยฮะเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลนะครับนะกายภาพก็
ค่ะ
เป็นเปี่ยมความเก่าก็เก่างดงามเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ สวยเอาเรามาดูกายภาพของพระนะครับ ดูครับ
ดูขึ้นกล้องนะคะ
ดูนะครับความเก่านะครับเนื้อพระมีความหนึบนุ่ม นะ ดูแล้วฉ่ำนะครับ ฉ่ำนะเป็นฉ่ำมากเป็นธรรมชาตินะ คือแคนไซต์มาจากใต้ผิวภายในของ องค์พระนะครับ และ แล้วก็เยิ้มเลยครับมันจะเยิ้ม มาความเก่ามันได้ครับมันได้อายุก็เลยเยิ้ม มันเงา คล้ายขนมเข่ง สวยมากครับ
ให้ดูด้านหลังนะคะ
มันเงา ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ
ชัดเจนนะคะ
ดูด้านหลังชัดเจนนะครับ นะ
ค่ะ
มันเงา นะฉ่ำ คล้ายขนมเข่ง ฉ่ำ เยอะแผ่นซ้ายเนี่ย ปกคลุมไปหมดแล้ว แผ่นซ้าย
ต้องหยุด
สวยมาก
FC เดี๋ยวได้จะดูไม่ได้หยุดค่ะ
หยุดครับ ดูฮะ ดูแผ่นซ้ายนะแผ่นซ้ายขึ้นผึดมาเลยฮะ งดงามมากนะครับเป็นชั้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 นเลยฮะ มวลสารต่างๆก็เต็มไปหมดฮะ มวลสารต่างๆนะ ดูฮะความสวยงดงามเป็นประการตามากนะครับ
ราคาจับต้องได้นะคะท่านผู้ชม
นะ ราคาจับต้องได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เบอร์โทรพี่ของอาจารย์ธรรมนูญนี่หมวยจะใส่ไว้ใต้ลิงก์นะคะ
add ไลน์เข้ามาเลยครับ
ค่ะ
add ไลน์หรือ
add ไลน์หรือโทรตรงเลยก็ได้นะคะหรือจะโทรที่
ครับ
ไปเม้มหรือจะทักหาหมวยเลยก็ได้นะคะ ได้ทั้ง 2-3 ช่องทางเลยนะคะ
ครับ ครับ
บอกบุญนะคะวันนี้คือสร้าง หลวงพ่อท่าน พระครูพิทักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพระครูพิทักษ์
ค่ะ ค่ะท่านสร้างโรงพยาบาลนะคะสำหรับรักษาฟรีฟรีทุกโรคใช่ไหมคะฟรีทุกโรคใช่ไหมพี่นูน
ฟรีทุกโลก ฟรีทุกโลก
ค่ะ ไปร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลได้นะคะ
ครับ
ที่จังหวัดสุพรรณนะคะคืออำเภอดอนเจดีย์นะคะ
นะ ขอเป็นสะพานบุญนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นสะพานบุญ บอกผ่านท่านผู้ใจบุญนะฮะที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วม สร้าง มหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายด้วยการสร้างโรงพยาบาลแผนแพทย์ไทยพระพิทักษ์สหโลคารักษาคนเพื่อรักษาธรรมะ รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และ ร่วมสร้างมหาอุโบสถเจดีย์พิทักษ์ศาสนวงศ์ซึ่งเป็นมหากุศลแก่ ผู้เจ็บป่วยและเพื่อการสาธารณกุศลที่ยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินทั้งโลกจากผมนายธรรมนูญสุขเกษมครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไปรักษามานะครับ
ไปรักษาตามาใช่ไหมพี่
ใช่ครับหายเลยที่อื่นไม่หายแต่ที่นี่หาย
อ๋อ ค่ะ เราต้องไปช่วยกันนะคะไปช่วยพระคุณเจ้ากันนะคะทุกคนก็ร่วมบุญนะคะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ร่วมบุญด้วยกันนะคะสร้างโรงพยาบาลฟรีรักษาฟรีทุกอย่างเลยนะคะก็คือใค
ฟรีอาหารการกินก็ฟรีครับ
รที่มีพอปัจจัยท่านมีจิตเมตตาหรืออยากจะสร้างบุญตรงนี้คือบุญแท้ๆนะคะโดยเฉพาะดวงตาคนอย่างพี่ธรรมนูญเนี่ยทำไมพี่ธรรมนูญต้องไปรักษาตรงนี้เพราะไปรักษามาแล้วดีและที่สำคัญพระคุณเจ้าท่านสร้างขึ้นเพื่อทุกคนฟรีหมดชาวไทยทุกคนเลยนะคะ
ฟรีหมด แม้อาหารการกินก็ฟรีหมดที่อยู่
ใครที่เป็นโรค
ที่อยู่ที่กินที่อะไรสารพัดทะเลฟรีหมด
สารพัด เดี๋ยวเราจะตามไปทำข่าวตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวหมวยว่างก่อนหมวยจะตามไปทำข่าวให้พระคุณเจ้าท่านด้วยนะคะคือวันนี้เดี๋ยวหมวยตามไปนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ